ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ อี พี สุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นตอนจบของซีรีส์นัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธานนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวันที่หลายๆคนรอคอยนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็คือไม่อยากให้จบเลยนะคะ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขนะคะ ในวันจันทร์กับวันอังคารนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าจบแบบสวยงามกันเลยทีเดียว ฟินจิกหมอนไปเลยนะคะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูฉากนะคะ แล้วก็ ภาพความประทับใจฉากความเฮฮาโบ๊ะบ๊ะจนถึง อี พี สุดท้ายจริงๆนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับ อี พี ที่แล้วก็ได้ดูฉากเลิฟซีนที่เร่าร้อนของท่านประธาน คังแทมูกับชินฮารีไปแล้วใช่ไหมคะ มาตามดูความคลั่งรักกันต่อใน อี พี นี้เลยค่ะ ท่านประธานของเรากับชินฮารีก็มีฉากน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ ในตอนเช้าที่ปลุกแฟนนะคะขึ้นมา ทานข้าวนะคะ ซึ่งเป็น อี พี ที่เรียกได้ว่าท่านประธานของเราเนี่ยน่ารักมาก แต่ก็มีความเฮฮาโบ๊ะบ๊ะนะคะ เพราะว่าเมื่อนางเอกกลับไปถึงบ้านเนี่ยนะคะ ก็เมื่อคืนไปค้างคืนกับผู้ชายมานะคะ ซึ่งแม่กับพ่อเนี่ยไว้ใจมากเลยว่าลูกสาวตัวเองเนี่ย ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนนะคะ สุดท้ายก็มาเจอท่านประธานค่ะ อยู่กับชินฮารีที่หน้าร้านขายไก่ทอดของตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวโบ๊ะบ๊ะขึ้นมานะคะ เกิดการ ดึงทึ้งนะคะ ยุมหัวกันมา <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ก็คือเกิด เหตุการณ์ที่คุณแม่ของชินฮารีเนี่ยนะคะ ตีทั้งชินฮารีกับท่านประธานอย่างบ้าคลั่งนะคะ เพราะคิดว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ย ไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้แน่นอนนะคะ แต่ว่า ท่านประธานกับชินฮารีของเราเนี่ยก็ แสดงความโบ๊ะบ๊ะในฉากนี้มากๆเลยนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาเคลียร์ใจกันนะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะคะ โดยที่ คุณพ่อคุณแม่ของ นางเอกนะคะ ก็ได้สืบสาวราวเรื่องว่าเป็นมายังไง แล้วท่านประธานเนี่ยก็ได้คุยกับทางพ่อแม่ของนางเอกนะคะ ว่าต้องการที่จะคบหากับชินฮารีโดยที่นึกไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย นะคะ ก็เป็นวันเกิดของยองซอคนสวยด้วยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นลูกสาวอีกคนนึงของบ้านนี้เลยนะคะ ทำให้เหตุการณ์ที่ตึงเครียดทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็ดำเนินต่อไปนะคะ โดยการที่พ่อแม่ของชินฮารีเนี่ยก็ได้ สอบถามนะคะ เกี่ยวกับความเป็นมาว่าทั้งคู่คบกันเป็นยังไง แล้วก็ เรียกได้ว่านะคะ พ่อกับแม่ของชินฮารีเนี่ย ก็ยังเป็นห่วงลูกสาวของตัวเอง เพราะว่าท่านประธานนะคะ มีความเพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วก็กลัวว่าที่ทำงานของลูกเนี่ยนะคะ จะทำให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยได้รับนะคะ การซุบซิบนินทาจาก คนในบริษัทอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ก็อยากให้ ท่านประธานของเราเนี่ยนะคะช่วยให้คำมั่นสัญญาโดยเฉพาะพ่อของชินฮารีนะคะอันนี้ก็เป็นฉาก ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันเกิดของยองซอนะคะแล้วก็มีฉากที่คุณพ่อพูดกับท่านประธานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลลูกสาวของตัวเองซึ่งเป็นฉากที่ซึ้งมากๆเลยนะคะก็คืออยากให้ ท่านประธานเนี่ยนะคะอยู่เคียงข้างกับลูกสาวโดยที่ท่านประธานคังแทมูเนี่ยก็ ยินดีนะคะที่จะอยู่กับลูกสาวของตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างตลอดเวลานะคะซึ่งก็เป็นซีนน่ารักแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ต่อเนื่องกันค่ะเป็นฉากที่คุณตานะคะฉากนี้ค่ะ คุณตาของท่านประธานเนี่ยก็ยังไม่ปลื้มนะคะชินฮารีแล้วก็ไม่อยากให้พระเอกกับนางเอกของเราคบกันนะคะก็เลย ทำการโกหกนะคะท่านประธานคังแทมูค่ะว่าตัวเองเนี่ยป่วยไม่สบายอย่างมากเลยนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลให้พระเอกเนี่ย รีบมาดูด่วนเลยนะคะซึ่งพระเอกก็ได้ยินเสียงนะคะ การที่ท่านประธานเนี่ยได้ โกหกนะคะโดยที่ คนที่เป็นคนโทรมานะคะลืมปิดโทรศัพท์ค่ะนะคะลืมปิดโทรศัพท์ก็เลยทำให้ได้ยินว่าคุณตาเนี่ยต้องการที่จะ แกล้งแล้วก็เป็นแผนการของคุณตานั่นเองนะคะฉากนี้ชินฮารีก็เลยรับอาสามาดูแลคุณตาแทนนะคะเพื่อที่ต้องการมาเอาใจนะคะท่านประธานใหญ่ของเราเพื่อที่จะพิชิตใจท่านประธานใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งฉากนี้ก็เรียกว่าเป็นฉากที่น่ารักนะคะแล้วก็เฮฮามากๆเลยเพราะว่าท่านประธานเนี่ยนะคะด้วยความที่ชอบนะคะชินฮารีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วตอนที่ชินฮารีเนี่ยไปนัดบอดแทนนะคะ แล้วนะคะพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องแสดงว่าไม่ชอบค่ะแต่ในใจลึกๆเนี่ยก็รู้สึกชอบพอกับลักษณะใจนิสัยใจคอของนางเอกนะคะแต่มันเก็บอยู่ข้างในค่ะ นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่านางเอกจะทำอะไรมันก็น่ารักในสายตาคุณปู่ไปหมดเลยนะคะทำให้ ใจอ่อนไปหมดเลยนะคะสำหรับฉากนี้ แล้วก็ ต่อไปนะคะเป็นฉากที่ คุณพ่อของยองซอจาก อี พี ที่แล้วใช่ไหมคะที่ต้องการให้ ทั้งคู่ไปทานข้าวด้วยแล้วก็บอกว่าจะยอมรับลูกเขยคนนี้ซึ่งยองซอเองก็ไม่ได้ไว้วางใจพ่อของตัวเองนะคะก็เลยตังหงิดตังหงิดใจมาตลอดค่ะว่าทำไมพ่อถึง ยอมรับนะคะในตัวเลขาชาขนาดนี้ จนผิดสังเกตสุดท้ายเนี่ย เลขาชาก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณพ่อของยองซอว่า ยังไงก็ขอให้เลิกกับยองซอซะนะคะโดยที่อย่าให้ยองซอรู้ด้วยนะคะแต่เผอิญว่ายองซออยู่ตรงนั้นพอดีค่ะและได้ยินเสียงทั้งหมดที่คุณพ่อของเธอ มาขู่ท่านประธาน มาขู่นะคะเลขาชาค่ะเธอก็เลยจัดการนะคะไป ตัดขาดกับคุณพ่อเรียกได้ว่าเออไปลาออกจากบริษัทของพ่อนะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่ จะนะคะ มาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็จะแสดงให้พ่อเห็นว่าตัวเองเนี่ยนะคะมีความสามารถไม่ได้ มีงานทำทุกวันนี้อยู่ เพราะว่าพ่อของเธอนะคะ และเธอก็ยินดีที่จะอยู่เคียงข้างกับเลขาชาค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นฉากที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของคู่นี้คือเรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงหนักแน่นมากๆเลยนะคะ สุดท้ายค่ะนะคะ เธอก็มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ คราวนี้เราเจอผู้ชายใจดีสายเปย์นั่นเองนะคะ ก็คือท่าน เลขาชาสุดหล่อของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นหลานอีกหนึ่งคนของคุณปู่ค่ะ เธอนะคะ ยองซอเนี่ย เธอต้องการที่จะเปิดบริษัทใหม่ค่ะ แต่เธอไม่มีเงินเลยนะคะ หนุ่มหล่อสายเปย์ของเราก็เลยยกนะคะ บัญชีธนาคารของเขาเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเงินเก็บทั้งหมดประมาณเกือบห้าสิบล้านนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยค่ะ หล่อรวยมากๆนะคะ แล้วก็บอกว่าต้องการที่จะลงทุนในบริษัทที่ยองซอต้องการเปิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ก็ขอให้ยองซอเนี่ยนะคะ ช่วยบอกเขา เขาต้องการที่จะช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ซึ่งก็น่ารักมากๆเลยค่ะนะคะ สุดท้ายเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดำเนินไปอย่างสวยงาม แล้วก็ทั้งคู่นะคะ ก็ เขาเรียกว่ามีการทำความเข้าใจกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อด้วย คือยองซอเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วลึกๆก็คือรักคุณพ่อมากๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้เลขาชาเนี่ยเข้าใจคุณพ่อของเธอผิดนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เธอก็เลยบอกกับเลขาชาว่า ขอให้อย่าเกลียดคุณพ่อของเธอนะคะ เพราะว่ายังไงท่านก็คือเป็นคนที่หวังดีกับเธอ แต่นะคะ เธอเนี่ย ยินดีที่จะอยู่เคียงข้างเลขาชา แล้วก็ ยอมทำทุกๆอย่าง แล้วก็จะรักเลขาชาให้มากขึ้นทุกๆวันนะคะ ให้สมกับความรักที่เลขาชาสุดหล่อของเราเนี่ยมีให้กับเธอนะคะ เรื่องราวของคู่นี้คู่พระรองก็จบไปแบบ happy ending แล้วก็สวยงามมากๆ คือทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานกันจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นฉากปิดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือ หลังจากที่ท่านประธานนะคะ โกหก ท่านประธานใหญ่เนี่ยท่านได้โกหกพระเอกนะคะ ว่าต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนค่ะ คราวนี้ค่ะ พอถึงการตรวจจริงๆ พบว่า สุขภาพของท่านประธานใหญ่หรือคุณตาของ พระเอกเนี่ยนะคะ มี อาการเจ็บป่วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ อาการเจ็บป่วยที่ท่านเคยรักษามาตลอดนะคะ ทำให้ คุณปู่เนี่ยต้องไปรักษาตัวที่อเมริกานะคะ เป็นเวลานานมากๆเลย ซึ่งท่านประธานคังแทมูของเราหรือพระเอกของเราเนี่ยนะคะ ก็ต้องพาคุณตาเนี่ยไปรักษาตัวที่ต่างต่างประเทศนะคะ ก็เลยทำให้ มีฉากที่พระเอกของเราเนี่ยนะคะ ขอนางเอกให้ไปอยู่ด้วยกัน แต่ว่านางเอกก็ปฏิเสธไปนะคะ แล้วก็บอกว่าเธอจะรออาท่านประธานนะคะ อยู่ที่เกาหลีสุดท้ายนะคะ เวลาผ่านไปหนึ่งปีค่ะ ท่านประธานก็ได้บินกลับมาพร้อมที่คุณปู่เนี่ยก็รักษาตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เป็นฉากที่ท่านประธานคังแทมูค่ะ มีข่าวซุบซิบนินทากับสาวๆที่อเมริกานะคะ ก็เลยทำให้ชินฮารีเนี่ยโมโหค่ะ แล้วก็จะเตรียมตัวที่จะบินไปอเมริกาเพื่อไปพบกับพระเอกของเรานะคะ แต่สุดท้ายพระเอกเซอร์ไพรส์ค่ะ ก็คือพระเอกกลับเกาหลีแล้วก็ พร้อมนะคะ มากับนะคะตลับแหวนเพชรค่ะ ซึ่งเป็นแหวนเพชรที่คุณปู่นะคะ ตั้งใจที่จะมอบให้กับท่านประธานคังแทมูเพื่อที่จะนำมาขอชินฮารีแต่งงานนะคะ สุดท้ายค่ะ เรื่องนี้ก็จบไปอย่างสวยงามก็คือนางเอกของเราก็ยินดีแต่งงานกับท่านประธาน แล้ววันนี้นะคะก็เลยเห็นฉากความประทับใจค่ะ ซึ่งเป็นฉากการขอแต่งงานที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆสำหรับนะคะวันนี้เนี่ยทุกคนเรียกได้ว่าฟินจิกหมอนแล้วก็สมการรอคอยมากๆเลยนะคะ จนบางคนเนี่ยอยากให้มีตอนเพิ่มหรือตอนพิเศษนะคะ ซึ่ง เราก็ได้แต่ภาวนาให้เขาเนี่ยนะคะทำตอนพิเศษขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ บอกเลยว่าเป็นซีรีส์ขายขำแห่งปีที่มีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ ความโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ อยู่เยอะมากๆเลย ใครที่ ยังไม่ดูให้รีบดูนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูซีรีส์นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ